สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เช้าเช้าค่ะพี่น้อง เช้าเช้าที่ชัยภูมิค่ะ มาดูน้องแมวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือเจ้าทองเทาคุณแม่ คุณแม่แสนสวยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูกเอ้ยนั่นนะคะ น่ารักจังเลยลูก โอ้สวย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  สวยงามมากเลยค่ะ เช้าเช้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ถ่ายภาพเนาะแม่ทองเทาค่ะพี่น้อง เอามาแล้ว น้องหมีมาแล้ว น้องหมีมาเล่นกับคุณแม่แล้ว น้องหมีอย่าดื้อนะลูกนะ นี่ค่ะ น้องหมีตัวเล็กๆ ตอนเช้าๆแมวจะสดชื่นค่ะพี่น้อง สดชื่นแจ่มใส โอ้สวัสดีครับ น้องหมีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม น้องหมีสวัสดีลูก สวัสดีครับ อันนี้ใครเอ่ย ทองดำ ทองดำนี่ โอ้ ดำไปหมดเลยนะลูกนะ ดำไปหมดเลย ตาก็ดำ ตาก็ดำ หมีทำอะไรลูก ทำอะไรฮะ หมีทำอะไรครับ หมีทำอะไรครับจ๊ะเอ ดูครับ สวยสวยพี่น้องเบิ้งเบิ้งตาตาเบิ้งตาเบิ้งตา สวยจังเลย สวยจังเลยครับ น้องหมีครับ วันนี้ให้ถ่ายแล้ววันนี้ให้ถ่ายรูปแล้ว น้องหมีน้องเสือทอง เสือทองลูกแม่ เสือทองลูกแม่ครับ เสือทองลูกแม่ครับ เสือทองครับ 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 นี่ค่ะ เสือทอง อันนี้ใครเนี่ยทองสี่พัน ทองสี่พัน ดื้อกันนะพี่น้อง โอ้เสือทองสวยจังเลยลูกเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เสือทองด้วยค่ะพี่น้องลายเหมือนเสือ เสือทองลายเหมือนเสือค่ะ ครูพันธ์ยังตั้งชื่อว่า เจ้าเสือทอง อันนี้ใครเอ่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้กวางทองลูกแม่ กวางทองลูกแม่สวยจังเลย อันนี้เจ้ากวางด้วยค่ะพี่น้อง สวยขนขาว ขนขาว อืม น่ารักจังเลยลูก น่ารัก น่าเอ็นดู ตื่นเช้าเช้า ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้กับช่องของมาเตียน จ้า กาแฟอยู่นั่นแหละกาแฟดำ กาแฟดำ กาแฟดำอร่อย จ๊ะเอ จ๊ะเอ ทำอะไรลูกทำอะไร ดูพี่ดำเล่นเหรอลูก หนูดูพี่ดำเล่นเหรอกวาง อืม น่ารักค่ะพี่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูแมว ลูกแมวน้อย แม่ก็สดชื่นนะ แม่สดชื่นนะ นี่ค่ะแม่ทองเทา หยุด แม่นะ อย่าไปทำแม่ อย่าไปทำแม่ อย่าไปแกล้งแม่ เดี๋ยวจะบาปนะลูก ทองดำเดี๋ยวจะบาปนะ ให้แม่เล่นตามอัธยาศัยเลย ให้คุณแม่เล่นตามอัธยาศัยเลย เอาหนูลงมา นี่ ปีนไปโซฟา เอาหนูลงมาลงมาโนโนเอาดึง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 โอ้ย หนูก็น่ารักเหมือนเดิมนะนะ หนูก็น่ารัก หนูเป็นลูกแม่ที่น่ารักมากเลยอ๋อม มันเขี้ยวพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อันนี้คือเจ้ากวางทองค่ะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลย นอนลงลูกนอนลง นอนลงลูกแม่ ให้แม่ถ่ายรูปสิภาพสวยๆตอนเช้าๆ ถ่ายไปฝาก เอฟ ซี โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะพี่น้อง เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เจ้ากวาง กวางลูกแม่ นี่ค่ะ กวางทองงามงามค่ะพี่น้องเบิ้ง ตากลมมองเลย เอา ไปทำอะไรอยู่ในนั้นล่ะดำ ทองดำ หืม นี่ค่ะ แต่ที่น้องกวาง น้องกวาง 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 ทำอะไรลูกทำอะไรหืมหืมอืมอืมอืมหนูทำอะไร หนูทำอะไร หืม นี่ค่ะ น้องกวาง สวย สดใส ตอนเช้าๆค่ะ สวยสวย ไม่จะไปกวนคุณพ่อนะ คุณพ่อทำงานนะ ใครเนี่ย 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองครับ กลุ่มนั้นน่าจะขึ้นบนบ้านหมดแล้วค่ะพี่น้อง กวาง กวางหนูดูอะไรลูก หืม กวางดูอะไรครับ ครับผม อืมสวยเลิศเลยค่ะ สวยเลิศเลย สวยเลิศเลย ดูตูดเจ้ากวาง เอาไปแล้ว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 ค่ะพี่น้อง น้ำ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  จ๊ะเอ๋ผมชื่อทองดำครับ จ๊ะเอ๋ผมชื่อทองดำครับ ไปเบิ้งไปเบิ้งพี่น้อง ตามไปดูตามไปดู มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู อืม อืมเบิ้งนะคะพี่น้องกินหัวอาหาร อ่ะ กินหัวอาหารแล้ววิ่งเล่นแล้วก็มากินหัวอาหาร นี่ค่ะ อร่อยไหมลูกหืม อร่อยไหมครับ เจ้า เจ้ากวางทอง เจ้าทองกราว แล้วก็เจ้าเสือทองค่ะพี่น้อง กินหัวอาหาร ส่วนคุณแม่แสนสวยนั่งเล่น อ่า นี่ค่ะ สวยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ อร่อยไหมลูก หืม หืม เสียงใคร เสียงใคร เสียงใครครับ เสียงใครครับ ดูใครไม่รู้ค่ะ น่าจะดูน้อง ตอนเช้าๆที่ชัยภูมิค่ะพี่น้องอากาศเย็นเย็น อากาศเย็น แต่ไม่หนาวหรอกกำลังพอดี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ คมพันธุ์ก็จะนำภาพ นำคลิปแมวน้องแมวสวยๆมาฝาก ตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ได้ถ่ายน้องแมวคลิปเดียว วันนี้ถ่ายแต่เช้าเลยค่ะ เป็นไงทองกวาวอร่อยไหมครับ ไม่ทักทาย เอฟ ซี เลยนะครับ อร่อยไหมครับ อ่ะกินทำอะไรเนี่ย หนูกวางทำอะไรลูก ดื่มน้ำ หนูกวางดื่มน้ำ คุณแม่จะเข้าห้องน้ำ น่ารักค่ะพี่น้องเลย น่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินลูกแม่ ดื่มน้ำ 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 บางคนก็เข้าห้องน้ำ อ่าเดี๋ยวตามไปดูพวกนั้นอีก อืม โอ้ ทำอะไรเนี่ยฮะ เสือทำอะไรเสือ ดูใครลูก เสือดูใคร อ่าไปแล้ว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  เดี๋ยว ไปถ่ายเจ้ากวาง กวางทำอะไรลูก อู้ อู้ น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย ดูดูดู ดูดูเขาทำอะไร เอาคุมไว้ ขาดหมดแล้วลูก คุมไว้ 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 ขาดหมดแล้ว นี่ค่ะ เอ่อ เอาผ้าปู โซฟาไว้ค่ะพี่น้อง ขาดเบิดแล้ว ปูไว้ให้เขาเล่น ถ้างั้นโซฟานี่ ยับเยินหมดเลย เดี๋ยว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 ไปถ่ายเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กลูกแม่ อืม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 ตัวเล็กแอบใคร ตัวเล็กแอบใคร ดูดูแอบใครไม่รู้ แอบเพื่อน แอบใครลูก แอบใคร วางทองแอบใครลูก หนูแอบใครลูก น่ารักน่าชัง กวางทอง ตาใส เลย อันนี้เสื้อน้ำมันเด้อค่ะพี่น้อง เสื้อน้ำมันเอาไว้ให้น้องเขาฝนเล็บ พระเจ้าชอบฝนเล็บ เอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  ใครอยู่ข้างล่างนะขึ้นมาได้ไหมน่ะหืม ขึ้นมาได้ไหมใครอยู่ข้างล่าง ลงไปด้วยกันเลยเอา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  เสือทองขึ้นมาแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะครูพันธ์จะถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอน้องแมวสวยๆมาฝากด้วยค่ะพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหน สวัสดี เอฟ ซี ก่อนดิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าเสือทองค่ะพี่น้อง